ສະບາຍດີ
ເອີ ສະບາຍດີ ມີຫຍັງແດ່ທີ່ເຮົາຄິດວ່າ ສົມມຸດເຮົາຈົບໄປແລ້ວ ເຮົາຢากจะຮຽນຮູ້ກ່ຽວກັບประเทศไทยเนาะ
ก็สำหรับน้องเองเนาะ คิดว่าอยากเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทยก็คือการเฮ็ดหนัง เพราะว่าตอนนี้ก็หนังของไทยก็ถือว่าเป็นที่ยอดนิยมหลาย แล้วก็ถือว่าเป็นที่ประจักษ์ตาหลายสำหรับหลายๆคนทั่วโลก
อืม อืม อืมคือเฮ็ด
ถือว่าให้ความสนใจซี้ซะ
เกี่ยวกับภาพยนตร์อิหยังต่างๆเออ
โดยแม่นภาพยนตร์
คันถ้าเว้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องด้านการศึกษาเนี่ย เราอยากจะไปเรียนรู้ด้านการศึกษาอิหยังแหน่ อยาก สมมุติว่าเราจบไปแล้วเราไปเรียนต่อทางพู้น
ก็คือความฝันของน้องก็คืออยากไปเรียนนิเทศอยู่ที่ม.รังสิตนะ
อืม หมายความว่าเป็นเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์
โดยแม่น นิเทศ
แล้วถ้าสมมุติมีโอกาส คันถ้าว่าเราได้มีโอกาส สมมุติว่าเรื่องการเฮ็ดเวียกเนี่ย คือทางพู้นเราคิดว่าอยากเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับสายใด
ถ้าเป็น
การเฮ็ดเวียกอืม
การเฮ็ดเวียกเนาะก็อยากเรียน อยากเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับ อ่า เบื้องหลัง การเป็น background เบื้องหลังของ
อืม
กองถ่ายบ่ ประมาณนี้ก็ได้แล้ว
อืมอือ ๆ ๆ ๆ
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งการเป็นเบื้องหลังก็บ่เพียงแต่ว่า เอ้อ ให้ความรู้เราหลายอย่างก็การเป็นเบื้องหลังก็คือแบบจะมีพวกตัดต่อวิดีโอ
โดย
พวก อ่า เขียนบทบ่ แบบพวกนี้ก็ยังได้คือเก่า
อืม อืม แล้วอยากถามว่าที่ผ่านมาเราเคยมีโอกาสไปเที่ยวทางนั้นบ่ ทางฝั่งไทยบ่
โดยก็มีโอกาสได้ไปเที่ยว ถึงว่าจะบ่ได้ไปหลายจังหวัดซี้ซะก็ได้ไปอยู่เนาะ
อืม
ได้ไปหน่อยหนึ่ง ก็มีความประทับใจหลายอย่างเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะ
จังหวัดใด จังหวัดใดครับ
อ่า ได้ไปจังหวัดน่าน แล้วก็จังหวัดตากเนาะ
อืม
แล้วก็พะเยา
คันถ้าว่าบ่อนมักสุดมักบ่อนใด
อืมน่านน่ะ
มักที่สุด มักจังหวัดน่าน
แม่นธรรมชาติดี
เออ ญ้อนหยัง
แบบด้วยภาษาของเขาเจ้าแด่ที่เป็นภาษาที่แบบ เอ้อ คล้ายๆกับคนลาวว่าซี้ซะเนาะจังหวัดน่าน
อืมอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สถานที่ท่องเที่ยว
อืม
วัดวาอารามอิหยังเขาเจ้าก็แบบดีทั้งนั้น
อืม เราคิดว่ามีหยังอีกบ่ที่ว่าอยู่ในประเทศไทยที่คิดว่าเราอยาก อยากจะลอง ในอยาก
อ๋อ
อยากจะลองหรือว่าอยาก อยากจะเห็น
อยากจะเห็นก็คือการเฮ็ดภาพยนตร์ใหญ่
เออภาพยนตร์
<laughs> การเข้าการเข้าไป อ่า เหยียบที่สตูดิโอของอ่าทางช่องเจ็ดบ่
อืม
ช่องสาม อื้อ อันนี้อยากไปอยากไปแรง
อืม แล้วสิ่งที่อยากยอง อยากลองเด้ อยากลอง
อยากลองเป็นผู้กำกับ <laughs> โดย
อยากลองผู้กำกับ เออ โอเค โอเค ขอบใจ
โดยขอบใจ
เอ อ มีโอกาสหรือว่ามีหยังแด่ที่เราอยากจะเรียนรู้จากทางประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศไทยเนาะ เกี่ยวกับการศึกษาเนี่ย คิดว่าเราอยากเรียนรู้เกี่ยวกับหยังแหน่
หนึ่งก็คือการใช้ภาษาภาษาแบบบ่ว่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
อืม
แบบอยากเรียนใช้ตัวนั้นหลายกว่า
อืม
แล้วก็การปฏิบัติตัวจริงหรือการใช้ชีวิตประจำวันของเขาเจ้าว่าเป็นแบบใด
เออ อยากศึกษาเกี่ยวกับทางด้านภาษาแหน่เกี่ยวกับอยากให้รู้ว่า
แล้วแม่น การใช้ชีวิตอยู่ในรั้วมหาลัยของเขาเจ้าหั้นนะ
อ๋อ อยู่ในมหาวิทยาลัยของทางประเทศไทยเขาเจ้ามีการอยู่แนวใด
แม่น
เป็นแบบใด
แม่น
อยากศึกษาทางด้านตัวนี้นี่
แม่น แล้วระบบการเรียนการสอนเขาเป็นแบบใดตัวนี้
อืม ระบบการเรียนการสอนเป็นแนวใดเออ
แม่น
แล้วคันสมมุติว่าเว้าเรื่องการเฮ็ดเวียกเดะ หรือว่ามีโอกาสการเฮ็ดเวียกทางพู้นนี่ น้องคิดว่าอยากจะเฮ็ดอิหยังที่ตัวเองมักทางพู้น
เกี่ยวกับตัวเองหมายว่า
อืม
ก็คือสิแบบพวกดีไซน์แบบนี้แต่ว่า
พวกดีไซน์
น้องก็ แม่นการเรียนใส่คอมอะไรทำไมแบบนี้เพราะว่าน้องก็ยังบ่เก่งด้านนั้นน้องก็เลยอยากเรียนรู้ทางด้านนั้นหลาย
เออ เราอยากถามว่าเคยไปเที่ยวประเทศไทยบ่
ๆเคยไป
ไปจังหวัดใด
ไปอยู่แถวอั่นเชียงของ
อ๋อเชียงเชียงของ
เชียง แม่น
อืม
เชียงแสนเชียงใหม่แถวๆนี้
อ๋อๆทางภาคเหนือภาคเหนือแล้วบ่อนใดที่คิดว่าเรามักที่สุดที่สุดเราไปเที่ยวนั้นน่ะคิดว่าบ่อนที่เรามัก
แต่ว่า แม่นๆเชียงใหม่
เชียงใหม่อืมย้อนหยังเราก็จะว่ามักเชียงใหม่
เออ
ย้อนหยัง
ญ้อนว่าแบบมันก็อาจจะเป็นประเทศเอ๊ยเป็นประเทศเว้ย
<laughs> จังหวัด
เป็นเป็นจังหวัดที่แบบมันอยู่อั่นคือแบบมันจะมีภูมิอากาศที่แบบเย็นได้
<laughs> เออ อ่าก็อากาศหนาว
มีภูหลายแม่น
แล้วอยากถามว่ามีหยังแด่ที่อยู่ประเทศไทยที่เจ้าคิดว่าอยากอยากลองแล้วก็สิ่งที่เจ้าบ่อยากสิ่งที่เจ้าอาจจะบ่เคยเห็นแล้วอยากเห็นแล้วก็อยากลองมีหยังแหน่
อยากไปกรุงเทพ
อยากไปกรุงเทพอยากอยากเห็นอิหยังแหน่อยู่ในกรุงเทพคิดว่า
แบบมันจะมีสิ่งแปลกใหม่หลายแม่นบ่
เออยกยกตัวอย่าง
คืออยากไปเห็นแม่นว่าห้างใหญ่ๆแม่น
ห้างอืมห้างสรรพสินค้าอิหยังต่างๆอืมอืมแล้วก็นอกจากนั้นเด้
ทะเล
ทะเลแล้วก็สิ่งที่อยากจะลองอยากเห็นหยังแหน่อยู่ทางพุ่นอยากลองเห็นลอง
อยากไปลองอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเบิ่ง
<laughs> เดือนหนึ่งเลยเนาะอยากลองอาบน้ำทะเลเด้
เออ
เออโอเคโอเคขอบใจขอบใจเรื่องทางด้านการศึกษาเนาะคันเรามีโอกาสในการที่ว่าได้เรียนรู้จากทางประเทศไทยคิดว่ายังมีหยังใดที่เราอยากจะเรียนรู้จากทางเขาเจ้าทางฝั่งนั้น
ก็อยากรู้ เรียนรู้เกี่ยวกับ อ่า การใช้ชีวิต แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสื่อออนไลน์ก็คือว่าอยู่พู้นแบบเขาเจ้านำใช้ อั่น พวก สิว่าจั่งใดวะ ค้าขายสินค้าออนไลน์อิหยังต่างต่าง
เออ
อยากเรียนรู้การนำใช้แบบนั้น
เอ่อด้านเกี่ยวกับสื่อออนไลน์
แม่น
โลกออนไลน์การใช้ขายของขายหยังต่างๆ
แม่น
การใช้ชีวิตอยู่ทางนั้น
แม่นแหละ การลงทุน
อา สมมุติด้านการศึกษาเด้
การศึกษาก็คือ
สิ่งที่อยากจะเรียนตื่ม
เรียน ยังเรียนเกี่ยวกับการตลาดหรือว่าแม่น
การตลาด
การลงทุนกับต่างประเทศอิหยัง
อืม อืมอืมแล้วคันถ้าว่าเรื่องเวียกงานเด้เราคิดว่าอยากเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยัง
ยังเฮ็ดเกี่ยวกับด้านสื่อ
ด้านสื่อ
แม่น
อ่าเป็นหยัง
ญ้อนว่าเรียนเกี่ยวกับสื่อ แล้วก็อีกอย่างก็แบบออกแบบอิหยัง
เอ่อ แล้วอยากถามว่าเคยไปเที่ยวทางประเทศไทยบ่
เคยไป
ไปจังหวัดใด
อ่า ก็ไป ไป ส่วนหลายก็ไปฮอด อ่า หนองคาย ไปกาฬสินธุ์ ไปอุดร อิหยัง
โอ้แม่นบ่แล้วมักบ่อนใดที่สุด
ส่วนตัวก็มักกาฬสินธุ์ เพราะว่าไปสุดแล้ว แล้วรู้สึกว่า อ่า บ้านเขาเจ้าคือแบบอบอุ่นบรรยากาศดีคือแบบอยู่ก็คือแบบธรรมชาติอิหยัง
อืม อืม อืมแล้วมีหยังที่ว่าอยู่ในประเทศไทยที่เราคิดว่าเราอยากลองอยากลองแล้วอยากเห็นสิ่งที่เรายังบ่ทันได้ได้ลองอยากมีหยังแหน่
ยังบ่ทันได้ลองขี่รถไฟ
รถไฟโตของสามารถกรุงเทพฯเนาะ
แม่น
อ่ะแล้วอยากคิดว่าเราอยากอยากจะเรียนอยากทดลองเรียนหรือว่าศึกษาเกี่ยวกับอิหยังอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยด้านการศึกษา
ทางด้านการศึกษา
อืม
ในนามที่น้องเรียนสื่อสารมวลชนเนาะ
เออ
น้องก็อยากเรียนเกี่ยวกับอ่าการตัดต่อหรือว่า
การตัดต่อ
โดยเทคนิคการถ่ายหนัง
เทคนิคการถ่ายหนังภาพยนตร์
โดย
อ่ามีหยังอีกตื่มบ่
โดยอีกอย่างก็คือการแสดง
อืมเราสมมุติว่าเรื่องการเฮ็ดเวียกเนี่ยสมมุติเรามีโอกาสไปเฮ็ดเวียกทางพุ่นเราอยากเฮ็ดเวียกทางฝ่ายใด
เฮาเรียนสื่อก็ต้องอยากเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับสื่อ
เอ่อ
อยากเป็นที่สำคัญก็คืออยากเป็นนักตัดต่อที่เก่ง
อ๋ออยู่เป็นฝ่ายตัดต่อเนาะแล้วที่ผ่านมาเคยมีโอกาสไปเที่ยวประเทศไทยบ่
บ่ยังบ่เคยไป
บ่เคยไปคันถ้าว่าได้ไปนี่คิดว่าอยากไปบ่อนใดที่สุดมี
ตามที่เห็นเขาเจ้าไปกะเชียงคาน
ไป เชียงคาน
โดย
กรุงเทพสิบ่อยากไปบ่
อยาก
อยากไป
ถ้ามีโอกาสก็อยากไป
เออเรามีหยังที่ประเทศไทยคิดว่าเราอยากจะลองแล้วก็อยากจะเห็น
อยากเห็นอยากไปทะเล
อยากอยากลองหยังไงคันสมมุติว่าเราไปทางพุ่นอยากไปลอง
อยากลอง
ลองหยัง
คืออยากไปไปค่ายหนังที่เขาเจ้าถ่าย
ไปค่ายหนัง
โดย
อืมค่ายหนัง
อยากอยากเห็นวิธีการเฮ็ดเวียกของเขาเจ้าว่าเป็นแนวใด
อืมอืมมีหยังใดที่เจ้าคิดว่าอยากจะเรียนรู้แลกเปลี่ยนทางด้านการศึกการศึกษาอยู่ทางฝั่งไทย
จะไปเรียนภาษาไทย
ภาษาไทย อืมแล้วก็ยังตื่ม
แล้วก็อ่าไปเรียนเกี่ยวกับ marketing อยู่พุ่น
marketing ทางการตลาด
แม่นแม่น
เป็นหยังจึงเราอยากเรียนภาษาไทยทางทางที่เราก็เออก็เว้าได้
อันนี้เป็นความมักส่วนตัวอยาก
เออคิดว่าภาษาไทยมีหยังเป็นจุดพิเศษ
มันมันพิเศษมันก็คือมันคล้ายๆภาษาลาวเราเราอยากรู้ว่าสุดมันมันต่างกันแนวใดสิเขาต้องไปเรียนเขาจึงจะรู้ว่ามันต่างกันแนวใด
อืมอืมแล้วคันสมมุติว่าเรื่องการเฮ็ดเวียกเนี่ยคิดว่าอยากด้านใด
เฮ็ดเวียกบ่อยากไปเฮ็ดเวียกอยู่อ่าก็เกี่ยวกับ marketing นั่นแหละ
The Icon
ไม่ใช่กับ The Icon
บ่แม่นล่ะ
โอเค
เกี่ยวกับด้าน marketing การตลาด
ของของ The Icon ก็ได้บ่
โอ้ เออเนาะแล้วอยากรู้ว่าเคยไปเที่ยวประเทศไทยบ่
ยังบ่เคยไปกับบ้าน
บ่ยังบ้านเทื่อแล้วคันถ้าว่าได้ไปนี่คิดว่าเราอยากไปสถานที่ใดหลายที่สุด
อยากไปอยุธยา
จังหวัดอยุธยาย้อนหยังจึงว่าคิดว่าเป็นอยุธยา
รู้สึกว่ามันมันงามแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายคล้ายๆเรื่องของหลายอย่างอยู่
ฮู้ว่าจังหวัดอยุธยาเป็นแนวใด
บ่ฮู้ <laughs> จึงอยากไปเที่ยว
เป็นจังหวัดขึ้นชื่อทางด้านใด
น่าจะเป็นเรื่องอันวัฒนธรรมอาหาร
มรดกโลก
มรดกโลก
เออเป็นมรดกโลก
โอเค
ของทางอ่าแบบคล้ายโลกเฮาบางเฮานี่แต่ว่าเป็นมรดกโลกแต่ว่าเป็นของประเทศไทยยูเนสโกคิดว่าประเทศไทยมีบ่ได้ที่ถ้าสมมุติจะได้ไปเนาะมีหยังได้เจ้าคือว่าอยากอยากลองแล้วก็อยากจะลองเฮ็ดเบิ่งทางฝั่งพุ่น
อยากจะลองเฮ็ดเบิ่ง
เออ
อยากไปกินอันนั้นอยากไปกินต้มยำกุ้ง
จะไป กินต้มยำกุ้งแล้วสิ่งที่อยากจะเห็นเนี่ย
อยากจะเห็นบ่อยากไปเห็นอัน ອ່າ ໄອຄອນສະຫຍາມ ມັ້ງ
คอนสยามเออสมมุติว่าเรื่องด้านการศึกษานี่มีหยังใดที่เราคิดว่าเราอยากจะไปเรียนรู้อยู่ทางประเทศไทยเนาะเกี่ยวกับการศึกษา
เอ่อ ศึกษาเกี่ยวกับทางประเทศไทยเนาะ อยากรู้เกี่ยวกับธุรกิจแล้วก็การเงินเพิ่มขึ้น เพราะว่าอยากศึกษาเกี่ยวกับด้านธุรกิจแล้วก็การเงินเพิ่มขึ้นเจ้า
เออ อ่าทางด้านการเงินเกี่ยวกับอิหยังที่คิดเราคิดว่าที่เรามัก
การเงินก็คือการบริหารเงิน การออม
อืม
บ่ว่าจะเป็นการเก็บใช้แม่นหยังต่างต่าง
เอ่อแล้วในส่วนตัวเราเรื่องสมมุติการเฮ็ดเวียกเด้เราสมมุติว่ามีโอกาสได้เฮ็ดเวียกทางทางฝั่งพู้นหรือว่าเราอยากจะเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยัง
ถ้าได้ไปเฮ็ดเวียกทางฝั่งนั้นเนาะ จะอยากเฮ็ดเป็นธุรกิจส่วนตัวหลายกว่า
อืม
เลือกเฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองมัก อย่างเช่น เสื้อผ้าบ่ การแต่งตัว เครื่องสำอางหรือว่าเฮ็ดแบรนด์เป็นของตัวเอง
อืม อ๋อโดยแล้วเคยไปเที่ยวประเทศไทยบ่
ยังบ่เคยไป
ยังคันถ้าสมมุติเคยไปนี่คิดว่าอยากไปไส
ถ้าอยากไปจะเลือกไป อ่า พัทยาเนาะ เพราะว่ามีทะเล
เออ เออมีทะเลแล้วนอกจากนั้นเดะ
แม่น อ่า อยากไปกรุงเทพ เพราะว่าอยากเห็นตึกสูงสูงแหน่ ไฟ เห็นแสง แม่นหยังหลายหลายอย่าง
เออ แล้วก็มีหยังใดที่ว่าอยู่ประเทศไทยที่ว่าเราอยากอยากลองอยากลองแล้วก็อยากเห็น
อยากลองอยากเห็นว่าแน่นอนเลยว่าการแต่งตัวของประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม เออ
signature ที่ว่า
เออ
อยากไป อยากไปลองเฮ็ดการแต่งตัวแหวกแนว การเป็นแอล
เออ
จี บี ที บ่ แต่งตัวแบบตามแบบแหวกแนวที่แบบมันแปลกแต่มัน
เป็นตัวของเรา
แม่น มันแปลกแต่มันดูดีแม่นที่แตกต่าง
อ่าอ่าหมายความว่า คล้ายๆแบบแต่งตัวแบบเป็นอิสระเป็นตัวตนของเราที่ซั้นเนาะความหมายอ่าที่ทางพุ่นเขาเจ้าก็อาจจะแบบเปิดกว้างกว่าอิหยังบ่อ่าโอเคขอบใจเด้อโดยโดยสิ่งที่ตะมนคิดว่าอยากจะเรียนแล้วก็อ่าอยู่ทางประเทศไทยเนาะคิดว่ามีหยังใดที่สิที่ตะมนคิดว่าอยากจะเรียนเพิ่มเติม
แม่นแม่น แม่น โดย ขอบใจ
อ่า อยากเรียนแบบพวกการเงินแล้วก็การบริหาร
แล้วสมมุติว่าเรื่องการเฮ็ดเวียกเนี่ยเราคิดว่าเราอยากเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยัง
อืม แบบเช่นเปิดร้านแบบพวกคาเฟบ่หรือว่าแบบเสื้อผ้าบ่ซี้นะ เพราะว่าน้องก็สนใจ
อืม เอ่อสนใจพวกร้านคาเฟ
แม่น
พวกเสื้อผ้าต่างๆเนาะเคยไปเที่ยวประเทศไทยบ่
บ่เคย
ยังเนาะคันถ้าสมมุติบ่เคยไปนี่คิดว่าบ่อนใดที่เราอยากจะไปหลายที่สุด
อยากไปหลายที่สุดแม่นภูเก็ต
เออ
มันแม่นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็อยากไปแถวทะเลหลาย
ไปทะเลหลักๆไปเล่นทะเลอ่าเราคิดว่ามีหยังที่อยู่ในประเทศไทยที่คิดว่าอยากลองแล้วก็อยากจะเห็น
แม่น อยากลองอยากเห็นบ่เอ่อ
อืม
อยู่ประเทศไทยมันจะมีสิ่งหลายอย่างที่แบบทันสมัยกว่าอยู่นี่นะแบบนำเข้ามาได้
อืม เออ
หลายแล้วก็
เออ
น้องแบบ อืม
อยากลองเฮ็ดหยังถ้าสมมุติได้มีโอกาสไปต่างพู้น
อยาก ไปเลาะไปลิ้นบ่แบบ แล้วก็อยากตระเวนเลาะกินอาหารซี้นะเพราะว่า
อยากลองกินอาหารสตรีตฟูด
อืมแม่น
อา
เพราะว่าแบบอยู่พู้นก็อาหารก็แซ่บหลาย แล้ว
อา
ก็อีกอย่างหนึ่ง อือ เสื้อผ้าก็งามหลาย เข้าหลาย แล้วก็บ่ได้แพงหลาย
เออ โดยเราอันอยากเห็นหยังแหน่คิดว่าถ้าไปทางพู้นสิ่งที่เราอยากจะไปเห็น ในประเทศไทย
อยากเห็นบ้านเมืองเขาเจ้าว่าแบบเออใช้ชีวิตเป็นแนวใดแบบตึกสูงหยังซี้
อืม
และการใช้ชีวิตว่ามันต่างหยังกับลาวเราบ่
อืมอยู่ทางอยากเป็นกับทางประเทศไทยเนาะคิดว่ามีหยังใดที่เราคืออยากจะเห็นเพิ่มเติม
โดยอันตัวที่อยากศึกษาจากประเทศไทยก็คือเป็นการออกแบบการเป็นดีไซเนอร์คือสมมุติว่าอยู่ลาวเราเนาะมันจะเป็นการออกแบบแบบว่าเป็นชุดวัฒนธรรมเป็นผ้าไหม
อืม อืม อืม
จะเป็นเครื่องที่ใช้ไปในงานดองหรืองานหยังต่างๆ
อืม
แต่ว่าน้องส่วนตัวน้องอยากออกแบบเกี่ยวกับชุดที่มันทันสมัยขึ้นสำหรับคนวัยรุ่นหรือว่ายุคใหม่ขึ้น
เออแม่ก็ว่าไปเรียนเกี่ยวกับพวกดีไซเนอร์เสื้อผ้า
แม่
เออเนาะแล้วเรื่องเวียกเนี่ยเราคิดว่าอยากเฮ็ดเกี่ยวกับอิหยัง
เรื่องเวียกกะตอนแรกก็อาจจะอยากลองหลายๆอย่าง
อืม
อาจจะอยากค้นหาว่าตัวเองมักหยังหลังจากนั้นหลังจากที่เฮ็ดเวียกหรือว่าเราได้ทุนหยังก็อาจจะไปเฮ็ดตัวที่เราอยากเฮ็ดก็คือเป็นดีไซเนอร์
เป็นมักเป็นดีไซเนอร์อ๋อแล้วเคยเที่ยวเคยเคยไปเที่ยวประเทศไทยปะ
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยแล้วคันสมมุติว่ามีโอกาสไปนี่อยากไปบ่อนใดที่สุด
อ่าคันน้องมีโอกาสอยากไปไปได้น้องอยากไปแม่กำปองอยู่เชียงใหม่เพราะว่ามักความวิถีชีวิตของเขาเจ้าความเป็นธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติหลายกว่า
แม่กำปอง อ่า อ๋อแบบมักบรรยากาศแบบอากาศเย็นๆ
แม่
อ่าแช่อยู่น้ำ
แม่นลอยน้ำอยู่
<laughs> แล้วมีหยังอยู่ที่ประเทศไทยคิดว่าติมอยากลองแล้วก็อยากเห็น
อ่าอยากลองอยากลองในด้านเรื่องกีฬาเพราะว่าน้องเองก็มักในด้านเรื่องกีฬาเพราะว่าอยู่ลาวของคนมันจะลิ้นไหมในกีฬาที่น้องลิ้น
อืม อืม
แต่ว่าอยู่ไทยเขาจะอันเป็นกีฬาบานบวงหรือว่าบาสเกตบอลเนาะเพราะว่าอยู่ลาวเฮานี่เขาเจ้าจะมีคนลิ้นน้อยหลายกีฬานี้แล้วมันก็บ่ค่อยได้แบบว่าเปิดกว้างหลายขนาดนั้น
กีฬาหยัง อ๋อบาส บาสเกตบอล
แต่ว่าอยู่ไทยนี่เขาเจ้าจะลิ้นแบบว่าจริงจังลิ้นเป็นทางการเขาเจ้าจะมีสโมสรหลายสโมสรหลายกว่าอยู่ประเทศลาวเฮาเลย
อืมหมายความว่าด้านการกีฬาทางคุณเขาเจ้าจะมีหลายรายการหรือว่าบอลแข่งขันหลายที่ให้เราได้มีโอกาสลงไปแข่งขันซั่นเนาะแล้วสิ่งที่อยากเห็นเด้อยู่ทางคุณ
สิ่งที่อยากเห็นก็น่าจะเป็นเรื่องกีฬาคือกันเรื่องกีฬาและก็เรื่องความทันสมัยของเขาเจ้าเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดได้หลายสิ่งหลายอย่าง
อืม ด้านการศึกษาทางประเทศไทยนี่เราคิดว่ามีสิ่งใดที่เราคิดอยากจะเรียนรู้และเพิ่มเติมจากทางเขาเจ้า
อ๋อส่วนตัวน้องมักแบบพวกฮ้องเพลงหรือว่าการแสดงแม่นสิน้องก็อยากเรียนรู้เกี่ยวกับด้านนี้เพราะว่าแบบเอ่อน้องมักเบิ่งหนังแบบเบิ่งซีรีส์อยู่ไทยหลายแม่นสิเห็นเขาเจ้าแบบมีความสามารถแล้วก็อ่ารู้สึกว่าแบบเอ่ออยากแบบเป็นอันนั้นแดหรือว่าแม่นสิแบบเขาจะมีความกล้าหาญกล้าแสดงออกเลย
โดยหมายความว่าเป็นงานเกี่ยวกับ entertainment
แม่น
การเป็นนักร้องการเป็นนักแสดงเนี่ย
แม่น
อ่าแล้วสมมุติว่าเรื่องการเฮ็ดเวียกเนี่ยการเฮ็ดเวียกของมักใช่ได้คิดว่า
เฮ็ดเวียกว่า
อืม
ก็คิดว่าก็พวกเอ่อนักร้องนักแสดงพวกนี้แม่นแต่ว่าส่วนหลายจะเอียงไปทางนักร้องหลายกว่าเพราะว่าส่วนตัวมักร้องเพลงเนาะแล้วก็รู้สึกว่าอยู่ไทยเขาจะมีหลายคนที่แบบเอ่อร้องเพลงแบบเก่งร้องเพลงม่วนแม่นสิ
อืม แสดงว่ามีโอกาสก็อยากไปประกวดร้องเพลงนะคุณบ่
กา
ไป The Voice The Voice The Voice
ก็อยาก
เออเราเคยไปเที่ยวประเทศไทยบ่
อ่าเคยไปเคยไปเชียงใหม่
เชียงใหม่แล้วก็มีจังหวัดได้ติม
เออจื้อแต่เชียงใหม่
มีแต่เชียงใหม่
แม่นเพราะว่าไกลนั้นเป็นตอนน้อยไป
เออ อืมเราเรามักบ่อนใดหลายที่สุดของเชียงใหม่
มันได้หรอเพราะตอนนั้นบ่ค่อยได้ไปลิ้นไส้หลายก็เลยบ่ค่อยฮู้ปานใดแต่ว่าตอนนั้นเคยไปสวนสัตว์แม่สิกา
จื่อบ่ อืมไปสวนสัตว์อยู่เชียงใหม่อืมเราคิดว่ามีหยังที่ว่าอยู่ทางประเทศไทยที่เราอยากจะลองเบิ่งแล้วก็อยากจะอยากจะเห็น
โอเค อยากจะลองว่าอืมคิดว่าอาจจะเป็นพวกไปอืม
อืม อ่ะไปนอนก่อนเด้อ <laughs> อยากอยากจะลองอยากจะลองเฮ็ดอยู่พุ่น
ลองเห็นว่าอาจจะโอเค อาจจะฮ้องเพลงคือเก่าแบบไปเห็นเขาจะเอาฮ้องเพลงอยู่อ่าแถวบนที่คนยางหลายๆ
อ่า อ๋อโอเคแบบคล้ายๆเปิดหมวก
แม่นแม่นแม่นประมาณนั้นแบบไปแสดงอ่าความสามารถฮ้องเพลงแม่งสีนะ
อ๋อเพลง เปิดหมวก อ่า อืมเนาะ
คือจิมวนดีอยู่ค่ะ
แล้วก็อยากสิ่งอยากจะเห็นอยู่ทางพุ่นนี่เราอยากไปเห็นหยัง
เอ๊ะเห็นว่ะ
อือฮะสิ่งที่เฮาเฮาคิดว่าอยากจะเห็นที่สุดอยู่ทางประเทศไทยหรือว่าเขาผมคิดว่าเออ
ก็น่าจะ
ไปต้องได้ไปเบิ่ง
เห็นอยากเห็นแบบความพัฒนาของญี่ปุ่นแบบตึกอาคารแบบเออเขาจะเอาใส่เทคโนโลยีไปฮอตใส่แล้วแม่สีแบบของหลายๆอย่างที่อยู่พีบ่มี
อืม อืมโอเคขอบใจ